สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีกเช่นเคย ตอนนี้ค่ะปีใหม่กำลังจะขับรถนะคะ เอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าที่บ้านนะ ปลายทางค่ะอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ รุ่นที่ปีใหม่ขับอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นรุ่น4ประตู V-Cross 3.0M นั่นเอง ตอนนี้ค่ะออกมาเช้ามากเลย ตอนนี้เวลาที่ 7 นาฬิกา ก็นัดรับกับลูกค้าไว้ที่ 8 โมงนะคะถึงบ้าน <laughs> พอดีว่า ไปนัดกับพระไว้ 8 โมงครึ่งนะคะ ก็เลยจะพยายามไปถึงบ้านลูกค้าประมาณ 8 โมงเพื่อที่จะให้ทัน เลิกเจิมเลิกอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าไหนๆลูกค้าก็รอรถมาประมาณ 2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนได้แล้วก็ดูฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นสิริมงคล ต่อไปนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนค่ะเดินทางไปพร้อมๆกันกับรถรุ่นนี้ 4 ประตู V-Cross 3.0M ค่ะ สวยงามมากเลยคันนี้แล้วก็ลูกค้าก็ใจดีด้วยนะ <laughs> รอรถนานลูกค้าก็ไม่เกี่ยงค่ะ <laughs> ขอโทษลูกค้าด้วยนั่นแหละ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ช่วยๆกันไปนะ ลูกค้าก็เข้าใจลูกค้าใจดีนะคะไปเดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะไปค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อำเภอเชียงของนะคะ จังหวัดเชียงราย บ้านเฮาดอยก็จะเยอะๆนิดนึงนะเจ้า เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายไปส่งค่ะ ไปเวียงแก่น เปิดไฟเลี้ยวนิดนึง อันนี้ก็เป็นสามแยกบ้านลุงนะคะ บ้านลุง <laughs> ลุงใครไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ลุงแล้วนะ <laughs> อันนี้สามแยกบ้านลุงคือหมู่บ้านนะชื่อว่าบ้านลุงนั่นเองค่ะ เดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงแก่นกันค่ะ ตามตูดรถใหญ่ค่ะ แต่สบายมากเพราะว่า เราอะเป็นเกียร์ออโต้ <laughs> นี่เราอยู่ห้วยเคียนค่ะทุกคน ก็ขับเครื่อง 3,000 นะเนาะสบายๆกำลังเหลือๆเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะที่นี่ทุกคน เริ่มลงเขาละ ตามตูดรถใหญ่ขึ้นเขาแบบลาดชันระยะยาวเลยนะเมื่อกี้ ว้าวดูบรรยากาศสิบรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศริมโขงบ้านเฮาเด้อ เดินทางต่อนะคะใกล้แล้ว ตามตูดอีกแล้วน่าจะยาวไปถึงเวียงแก่นเลยแหละสภาพนี้ ขึ้นเขากำลังเหลือๆนะคะ <laughs> มีความเลยซอยบ้านลูกค้านิดหน่อยค่ะ บ้านลูกค้าอยู่ซอย8เดี๋ยวนะ <laughs> พอดีรอบที่แล้วเอามาให้ลูกค้าเทสได้เราก็ไม่ได้ปักหมุดไว้นะคะ ก็จำได้ว่าก่อนถึง โรงพยาบาลอะ ที่ไหนได้ เลยซะงั้น เดี๋ยวนะซอย8หมู่นี้ไหม หลงค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> จำไม่ได้อ่ะ บ้านไทยพัฒนานี่ไง แล้วก็อยู่ซอย8นี่ไง นี่ไงถึงแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็เอา ง่ายๆก็สมองเลื่อนๆนิดนึง <laughs> ถึงแล้วนี่ไงรั้วบ้านลูกค้าสวยนะคะ ถึงแล้วมาถึงที่นี่ตอนนี้เป็นเวลา 7:35 น.เดี๋ยวขออนุญาตเอารถจอดก่อนแล้วกันเนาะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเสียบกล้องหน้าให้ลูกค้านิดนึง โอเค จ้ะ ถึงแล้ว นี่ไหนแล้วลูกค้าเรา บรรยากาศดีเดี๋ยวถ่ายให้น้องนิวดูกัน รถไม้อ่ะถ่ายกับแม่ก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวนะ แม่กำเริ่มดำได้ก็ได้จ้ะโอเค สองคน
เดี๋ยวสายๆก็มาละ
นี่มันเจ้าอยู่เนาะ เน่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่ยืนตั้งหันนะจ้าเดี๋ยวน้องยืนฝั่งนี้
งานแล้วค่ะ1 2เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยอ่ะ ลองใช้งานดูก่อนนะเจ้าน้องมีอย่างสง ใส่เดี๋ยวก็เอิ้นหาน้องไม้แหมกำนะเจ้าเดี๋ยวน้องมอบกุญแจให้เลยจ้า แม่แสดงความรู้สึกกับรถกันนี่หน่อย ถูกใจก็ สวย สวยถูกใจมากเลยนะเจ้าเนาะอย่างใดก็ขอบคุณแม่เจ้านักนะเจ้าเนอะเจ้าอย่างใดมีอย่างก็เอิ้นหาน้องหอมกำเนาะเจ้าบ๊ายบายก่อนนะเจ้าสำหรับคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวขยับรถกัน
เลยกันนี่เสี่ยงเป็นล้านแล้วเนี่ย
กันนี่นะ
แต่ได้คืนมาบอกกี่หมื่น
โอเค บ๊ายบายเจ้าปอขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า